ฉันเป็นไรเนี่ย อ่าโทรศัพท์อะไรอะเล่นวิดีโออยู่ดีๆอ่ะอยู่ดีๆก็มีใครมากดไม่รู้แล้วก็เป็นกดถ่ายรูปเฉยเลย ออกมาคนเดียวนะ อะไรวะ อ่ะ ก็อ่าสวัสดีค่ะ พันธุอืมไม่ซื่อสัตย์นะนี่ มาไม่ดี นี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นคุณมีเงินไงเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเออ ไม่เป็นไรเนี่ยท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองอยู่ อืม นี่อะไรกันนี่พ้นนะหนีเวรกรรมอันนี้ไม่พ้นหรอกนี่ไง จะมาแบบอะไรนะขอเป็นมิตรภาพอะไรเงี้ยเหรออืมมาไม่ดีนะบุคคลเนี้ยบอกไว้เลย อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ อ่า อาจจะอ่าอาจจะ มายืมตังค์ ถ้ายืมตังค์เหรอไม่ได้คืน เออ พยายามมากเลยนะบุคคลเนี้ย ไม่ซื่อสัตย์ ไม่ซื่อสัตย์เรื่องการเงิน ใช่ไม่ซื่อสัตย์เรื่องการเงิน แล้วก็คนด้วยนะคุณด้วยนะเออ เออ อืม ทั้งต่อหน้าและลับหลังแล้วก็ที่อยู่ทางนี้หรืออยู่ทางนู้นนะรับหูรับตา ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อต่อหน้า และลับหลังก็คือการกระทำ เหมือนกันหมดอืม เพราะบุคคลนี้เขาไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมอืมแล้วเขาก็จะ ท้ายที่สุดแล้วเป็นไรครับ อืม ท้ายที่สุดแล้วก็เขามีบุคคลอื่นอยู่กับเขาไงนี่ไง เขามีบุคคลอื่นอยู่กับเขาด้วยนะ อ่าผู้หญิง และผู้หญิงคนนี้ก็คือ อ่าดูเหมือนจะอ่อนหวานน่ารักใช่ไหมตอนแรกใช่ไหมแต่ตอนนี้เหรอก็คือ เขาโดนบุคคลนี้ควบคุม โดนควบคุม เนี่ยเนี่ย คือโดนควบคุมโดนทุกสิ่งอย่าง นี่ไงไปไหนไม่ได้โดนควบคุม อืม ส่งมองว่าพฤติกรรมของคุณนะคุณทำอะไรคุณไปกับบุคคลเดิมหรือบุคคลใหม่หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อืม นี่ไง เราเจอเราเจอลูกดวงเมื่อกี้เดี๋ยวไล่ฟังเดี๋ยวเมาส์มวยลูกดวง อืม ใส่ไม่ดีแล้วเมาหมอยจะเมาหมอยลูกดู อย่านะใครอย่ามาดูไพ่กับเรานะใครมีความลับอะไรนะมาดูไพ่นะ แม่งรู้หมดเลย ไม่ได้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 หลงระเริงว่าตัวเอง อะไรอย่างนี้แต่คือ แต่คือ เดี๋ยวจะไล่ โอเค เรื่องผู้หญิงนี่แหละเออ อืม โอ้โห หรือถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นอีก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 แนวหนึ่งนะก็คือ ผู้หญิงคนนี้นะ จ้องนะ จ้องที่จะเอาทรัพย์สินของบุคคลนี้นะอืมแต่ถามว่าเอาได้ไหม ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยู่ตรงกลาง อืมเพราะว่า ท่านจะคอยให้ความยุติธรรมกับจะให้คอยความเป็นธรรมความยุติธรรมกับคุณทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณครับผม มือที่หนึ่ง อ่าคุณคือมือที่หนึ่งใช่ไหมแต่มือที่สามถ้าเขาอยากจะแย่งชิงใช่ไหมทรัพย์สมบัติอะไรของคุณนะ เขาไม่มีสิทธิ์เขาทำไม่ได้หรอกอืมเพราะว่ามันอันนี้มันเป็นทางกฎหมายใช่ไหม อืมเขาเขาไม่คือมันไม่ใช่ของเขาอ่ะเขาไม่ไม่มีสิทธิ์อ่ะ ต่อให้เขาใช้มนต์คาถามนต์ดำหาเหวอะไรของ เชี่ยอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ไม่เกิดผล เพราะสิ่งเหล่านี้เหรอ สิ่งอะไรก็แล้วแต่วาจาใดก็แล้วแต่นะ มนต์คุณใส่มนต์ดำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเอ่ยออกมาลั่นออกมาหรือให้บุคคลใดก็แล้วแต่นะ กระทำนะ สิ่งใดก็แล้วแต่นี้ที่เขากำลังจะเปล่งออกมาใช่ไหม สิ่งเหล่านั้นน่ะเหรอบทมนต์คาถาของเหล่านั้นน่ะเหรอมันก็อยู่ในปากในลิ้นเขานั่นแหละไม่ไปไหนก็อยู่กับตัวพวกมันนั่นแหละไม่เกิดผลไม่สำเร็จ เพราะมันชั่วไงนี่ไง สิ่งที่เขาอ่ามีคุณใส่ใช่ไหมเขาเติมเขาเติมใส่คุณใช่ไหม ไม่รู้กี่ปีนะที่เขาทำใส่คุณนะนะ ตอนนี้เหรอ มันทำหาอะไรไม่ได้แล้วแหละเพราะคุณใส่มันอะคือมันหมดเวลาของมันแล้วค่ะ มันหมดวาระเวลาของมันแล้วเวลาของมันคือหมดแล้วครับ คือไม่เกิดผลแล้วครับที่จะทำสิ่งนี้ มันหมดเวลาของมันแล้วเพราะว่าท่าน ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านพ่อพญายม ท่านท้าวเวสสุวรรณ พ่อพญามัจจุราชใช่ไหมท่านไม่ยอมแล้วเพราะว่า คือท่านดูนานแล้วว่าให้บุคคลนี้หยุด หยุดกระทำกรรมชั่ว แต่ก็ไม่หยุด ยิ่งแต่เติมของใส่ให้คุณใส่ให้คุณ ทำให้คุณแบบเจ็บปวดรวดร้าวปวดกระดูกปวดตรงนั้นเดี๋ยวบวมตรงนั้นเดี๋ยวบวมตรงนี้เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ ทำให้คุณมีชีวิตที่ถดถดถอยอะคือขาดแคลนทุกสิ่งอย่างนะ ตอนนี้แล้ววาระเขาก็คือมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะอะไรก็แล้วแต่นะ คุณไสยมนต์ดำอะไม่เหลือแล้วแหละมันสะท้อนย้อนกลับไปหาบุคคลนี้หมดแล้วอืม ไม่ต้องห่วง มันหมดวาระของมันแล้วอีเนี่ยอีหาลากเนี่ย อีหาไอหาลากเนี่ยหมดวาระของมันแล้ว คุณไม่ต้องห่วงค่ะคุณเบอร์หนึ่ง เชื่อได้